ถ่ายแบบเจนซี
ทางนู้นเห็นปะเห็นปะเนี่ยมันเดิน
มันมันกำลังเดิน
เดินเดิน
ที่นี่คือโครงการป่าในเมืองที่จังหวัดระยอง ใหญ่ที่สุดในโลก ห้าร้อย ไร่ ใช่ไหมจ๊ะ
เดิน เดินยังไม่ถึงไร่เลย หนึ่งกิโลเฉยๆ ปูเยอะแยะเลยฮะ ไปกลับ
ทุงทุงทุงซาฮูลา ตะละเลตะละลา
ไม่สน
คาปูชิโนอาซาซิโน ไม่มีสัญญาณตอบรับ <laughs>